และวันนี้เราจะมาแนะนำที่ตกปลาที่หาดชะอำนะครับ นี่เลยครับ เวลาเรามานะครับ เราขับรถมาสุดทางตรงหาดชะอำใต้เลยนะครับ ให้มาสุดหาดเลยนะครับ เราก็จะเห็นพวกนักตกปลามานั่งตกปลาตรงนี้นะครับ ปลาที่เขาตกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเห็ดโคนปลาจวดปลาวัวนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นั้นพี่เขาก็จะเป็นเอากุ้งนะครับ กุ้งสดๆมาเกี่ยวตัวเบ็ดไปเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะเห็นปลาในกระชังไหมครับ นี่แล้วเขาก็จะเอากุ้งเนี่ยครับมาเกี่ยว ใส่ตัวเบ็ดตัวเดียวเลยครับ แล้วก็ตะกั่วลูกนึงทันใดนั้นเองนะครับ ก็มีเสียงไกลๆมาจากเจ้าตัวเล็กนะ โอ้ยได้ปลาแล้วนะครับ จริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวเล็กผู้หญิงเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าไปตามพี่ชายมาเยอะเพราะว่าตัวมันใหญ่มากเยอะไม่ไหวนะครับ มาดูกันว่าจะได้ปลาอะไร และปลาที่ได้รอบนี้นั่นก็คือปลาจวดนั่นเองนะครับ นี่เลยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่โอเคเลยได้เยอะมันเลยดูทางฝั่งพี่เจ้าถิ่นกันมากนะครับ ตัวนี้เขาใช้เป็นเหยื่อปลาทูนะครับ หั่นท่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเกี่ยวที่ตัวเบ็ดได้เลยนะครับ นี่เป็นชิ้นๆอย่างนี้แหละครับ ไปเกี่ยวที่ตัวเบ็ดแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวตีนะครับ ตัวนี้พี่เขาจะตกเป็นปลาเห็ดโคนนะครับ แล้วพี่เขาก็ได้ปลาสากมาโชว์เราครับ ประมาณ 5 กิโลครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ